ลูกเพจอีจันครับเรามาถึงแล้วครับบ้านของคนพิศวงในวันนี้คุณลุงสนมผิวบางซึ่งเป็นสัปเหร่อมือหนึ่งนะครับที่ผ่าศพตายทั้งกลมคนสุดท้ายในประเทศไทยซึ่งตรงนี้นะครับเป็นศูนย์กู้ภัยของมูลนิธิการกุศลวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองแต่ว่าด้านนี้ครับนี่คือศาลกุมารกุมารีนะครับ มีทั้งตุ๊กตานะครับแล้วก็มีทั้งกุมาร มีวิญญาณศพเด็กกว่า140ศพอยู่ในนี้ซึ่งคุณลุงสนมก็เลี้ยงเอาไว้นะครับเรื่องราวของกุมารกุมารีที่นี่จะเกี่ยวข้องอะไรกับสัปเหร่อศพเด็กเดี๋ยวไปติดตามกับลุงสนมด้านในคนพิศวงในวันนี้ครับ ตอนนี้ก็มาเจอลุงหนมแล้วนะครับลุงหนมจะพาไปดูห้องดอกแก้วห้องนี้คือห้องอะไรลุง
ห้องเนี่ยห้องผ่าห้องคลอดห้องแต่งศพอะไรที่นี่หมด
ครับ คือเวลาศพมาจะเข้าห้องนี้เลยเป็นห้องแรกห้องนี้คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทุกอย่าง
ฮะ ฮะ ทุกอย่างนี้
ครับ นี่ใจเต้นเลย เตียงนี้ยังไงลุงอธิบายหน่อยฮะ
นี่อ่าง
ครับผมอ่าง
ศพมาต้อง
ครับ อ๋อ ครับเวลาศพมาก็ไว้บนบอร์ดนี้
ไว้บนบอร์ดนี่เลย
ครับผมครับแล้วลุงทำงานไงลุงยืนทางนู้นหรือทางนี้ฮะ
ทั้งสองข้างเลย
อ๋อครับแล้วลุงก็เริ่มผ่าศพเลยในนี้แหละ
ทำพิธีแล้วก็ผ่า
ครับผม
พอผ่าครับญาติยังไม่นั่นก็ใส่โรงเย็นไว้
อ๋อตรงข้างหลังเป็นโรงเย็น
โรงเย็นเนี่ย
ครับ อ๋อก็เป็นโรงเย็นแบบมาตรฐานโรงพยาบาลเลย ครับอันนี้โรงเย็นคือจะใส่ต่อเมื่ออะไรลุง
รอ
อ๋อรอครับผม
ญาติไม่พร้อมที่จะไป
พอหลังจากลุงผ่าเสร็จเรียบร้อยแยกเด็กออกมาแล้วก็คือพอญาติเขายังไม่พร้อมก็เอาใส่โรงเย็นไว้ก่อนถูกไหมฮะ นี่อุปกรณ์เหรอครับลุง มีอะไรบ้างฮะลุง
มีมีดแล้วมีดจะไม่ใช้ผ่าใช้แต่งศพอะไรเล่มนี้เล่มเดียว
ครับผม อันนี้คือมีดประจำของลุงเลยลุงเปิดขอดูใบหน่อยได้ไหมฮะ ผมจับได้ไหม
ได้
ขออนุญาตนะครับ มีดนี้ลุงตกทอดมากี่เจเนอเรชันนะเนี่ย
สี่ผมคนที่สี่อ่ะ
คนที่สี่ถ้าตีอายุคนเนี่ย
ก็ประมาณ200 กว่าปี
เกือบ 200 กว่าปีครับผมแล้วตอนเริ่มต้นใบดาบเขาเป็นอย่างนี้ไหมหรือว่าใหญ่กว่านี้
ใหญ่มันใหญ่ตอนแรกมันใหญ่
อ๋อครับ
มาถึงผมชักบางไปเยอะแล้ว
ครับเหมือนกับก็ต้องรับต้องอะไรไปเรื่อยๆเพราะว่า
ไม่รับ
อ๋อไม่รับเลยนะครับ
ไม่รับมีดนี่ไม่เคยรับ
แปลว่ามีดนี่คมตลอด 200 ปีคมตลอดไม่เคยไม่คม
คมตลอด เล่ม คุณลองจับดูดิลองนั่นมีดเดี๋ยวผมไม่คม
วิคมคมมากเลย ครับ ถ้าไม่คมนี่เฉือนเนื้อไม่เข้ายาก
นี่ค่อยๆกรีดนิดเดียวทะลุเลย
ครับ อ๋อนี่คือเขาเล็กไปจากการใช้งานไม่ได้เกิดจากการรับ
ไม่รับไม่ได้
ครับผม ใบมีดทำมาจากอะไรลุง
ตะปูเจ็ดป่าช้าเนี่ย
คือไปรวบรวมตะปูมาจากป่าช้า7ที่แล้วก็เอามาหลอมมาตีเป็นมีดขึ้นมา
ครูบา ครูบาอาจารย์จะบอกมาบอกช่วงกันมา
ตอนนั้นก็แปลว่าเรียนวิชาสัปเหร่อไปด้วยแล้วก็มารับจ้างเกี่ยวข้าวไปด้วยกลางวันก็เกี่ยวข้าวไปถ้ามีศพก็ไปเป็นสัปเหร่อ
แกก็สอนบอกไปเรื่อยๆไม่ต้องรีบหรอก
ครับ
กูยังอยู่มึงนาน
อ่าฮะ
พอ เรียนจบปั๊บยังไม่ได้เดือนอาจารย์ตาย พอตายแล้วลูกชายเอามีดไปไว้บ้านเลยไว้ในตู้
ครับ
อย่างดีตู้กระจก
เข้าใจว่าเหมือนกับเป็นมีดพ่อเขาอะนะ ครับ
พ่อเชื่อไหมว่าเมียนอนไม่ได้ในตู้ปัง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  เมียบอกแกเอามีดไปคืนไอ้หนุ่มมันเลยนะ ถ้าแกไว้แกฆ่าเลิกกันอยู่ได้2 คืน แต่ต้องมาไอ้หนุ่มพวกมีดให้มาเอาแกมาไว้แล้วไว้ไม่ได้ว่ะกวน อีเยี่ยมจังเลยอยู่ไม่ได้
ผมมองว่าเหมือนมีดเล่มนี้เขาจะต้องมีภารกิจของเขาต่อ
ต้อง
มันไม่ใช่ที่ของเขา
ต้องเรียนจริงๆต้องเรียนต้องเอาใช้
เขาต้องมาใช้ประโยชน์อะคือมีดเนี้ย ต้องให้ลุงหนมมาใช้ประโยชน์ด้วย
นี่อาจารย์ทัวร์ก็บอก เลยเนี่ย เงินในปากในมือนี่ห้ามแตะต้องเด็ดขาดเอามาเป็นแสนผมก็เผาทิ้งไม่เชื่อลองดู ทอง10 บาทผมเผาทิ้งเลยใครก็ยิงผมเผา
ความเชื่อของเด็กที่ไม่มีโอกาสได้ลืมตาดูโลกเนี่ยลุงเกิดจากอะไรฮะ
คือเขาไม่เคยทำเวรทำกรรม
ครับ
เขาอยู่เขาไม่เคยสร้างเวรสร้างกรรมแต่
อ๋อ
ทำไมเขาจะเกิดถึงไม่ได้เกิด
ครับ
แสดงว่าแม่ดูแลเขาไม่ดี
ครับ
ไม่รักเขาจริง
ครับครับ
แต่ว่าถ้าแท้งเองเลยเข้าหมดทุกคนแล้วคุณดูรวยยังไงก็จน
แต่อย่างบางคนที่แม่เขาไม่ได้ตั้งใจอะอย่างเช่นเดินไปแล้วลื่นล้มเงี้ย
เหมือนกัน มันเหมือนกัน
มันก็ถือว่าดูแลไม่ดี
ถือดูแลไม่ดีไม่ระวัง เขาถึงได้บอกกับเดินเหินให้ระวังนะคนสมัยก่อน
ลุงพูดนี้ผม
ระวังนะ
นึกภาพออกเลย
ขึ้นกระไดลงกระไดเนี่ย
ใช่
แค่ลงกระไดกระแทกก็แท้งนะ
ครับเพราะฉะนั้นน่ะ คนทุกคนที่ท้องน่ะจะต้องดูแลตัวเองให้ดี
ต้องดูแลตัวเองให้ดีที่สุด
จนถึงวันที่ลูกคลอดออกมาเลยแล้วลูกคลอดออกมาก็ต้องดูแลเขาต่อด้วยนะ
อันนั้น ต้องดูแลอีกนะ
เพราะฉะนั้นต้องมีลูกเมื่อพร้อม
ดูแลตัวเองให้ดีไม่ดีจะให้มี
เพราะถ้ามีนี่ดูแลไม่ดีแท้งมาก็เป็นบาปติดตัวด้วย
บาปติดตัวนะ
ถึงแม้จะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตาม
นั่นแหละ
พอลุงผ่าเสร็จแล้วเนี่ยใช้เวลาผ่านานไหมศพหนึ่งเนี่ย
ก็แล้วแต่บางทีก็ชั่วโมงบางทีก็ไม่ถึง
อ๋อครับถ้านานนี่ขึ้นอยู่กับอะไรฮะ
อยู่กับท้องไง
อ๋อ
เด็กมันยากมันง่ายเพราะเด็กบางทีไส้มันขึ้นมาโปะอะ
ครับ ครับ
แล้วก็ต้องค่อยแหวก
นึกออกฮะเหมือนพอมันมีอุบัติเหตุปุ๊บข้างในมันปั่นป่วนไปหมดแล้วถูกไหมฮะมันก็อยู่ผิดที่ผิดทางไปจากเดิม
เดี๋ยวแป๊บนะเดี๋ยวรอแป๊บเดี๋ยว
นะครับ
อยู่ๆลุงสนมก็หยุดกลางคันซะอย่างนั้นครับแต่สิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้เรียกได้ว่าจัดเต็มเฉพาะอีจันพิศวงก็ว่าได้เพราะอะไรไปดูกันครับ
เสียงอะไร ยังรู้สึกได้ถึงความวังเวงนะยิ่งเรารู้ที่มาว่าห้องนี้คืออะไรด้วย นี่อะไรครับลุง หอภาพ นะครับ นี่ปกติรายการอื่นมาลุงเคยให้เขาดูภาพนี้ป่ะ
ไม่ให้ดูเลย
บางคนแบบ น่าจะอีกไม่นานก็จะคลอดแล้วอ่ะ
คลอดก็มีแล้ว
มีผมมีอะไรแล้วอ่ะ น่าสงสารมากเลย
เนี่ยต้องรู้ไหม
อ๋อเนี่ยอันนี้ลุงหนมนะเนี่ย เลี้ยวเข้าไปในนี้เลย
เนี่ยห้องเนี้ย
ครับอ๋อผมนึกว่าเปิดมากว้างๆแล้วก็หยิบไม่ใช่ต้องไปควานหาเนี่ยนะ
ไม่ได้ มาขวานหาสิ
แล้วถึงค่อยเอาออกมาแล้วลุงก็เย็บแผลเข้าไปเหมือนเดิม
เย็บเหมือนเดิม
ครับเย็บสวยด้วยถูกไหม
ให้สวยที่ต้องเครื่องมือมีพร้อม
ครับ ครับมันอยู่ที่มุมมองคนนะตอนเข้ามา แต่ผมรู้สึกเลยว่า
ไม่ ใหม่จะกลัวทุกคนนะ
ครับเข้ามาครั้งแรกกลัวใจเต้นแต่ตอนนี้ผมรู้สึกสงบแล้วก็รู้สึกมันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่เราคิด อากาศก็หายใจเข้าไปไม่มีกลิ่นเหม็น
ก็ปกติ
ครับมันปกติเลยฮะเหมือนห้องธรรมดา มาตรฐานในการทำห้องนี้ต้องเป็นอย่างนี้ไหมลุง ในโรงพยาบาลก็แบบนี้ถูกไหมฮะ
แบบนี้
แต่ในประเทศไทยมีห้องนี้ห้องเดียวที่อยู่นอกโรงพยาบาล ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยห้องดอกแก้วเนี่ยห้องที่เป็นแบบนี้มีที่นี่ที่เดียวใช่ไหม
ที่เดียวในประเทศไทยไม่มีที่ไหนก็ไม่มีสร้าง
เพราะเขาไม่อนุญาตให้สร้าง
ไม่ให้สร้าง
อันนี้คือเราพูดถึงทางกฎหมายแล้วถูกไหมฮะการขออนุญาตมันยุ่งยาก
ถูกต้อง
คือเป็นไปไม่ได้เลยเอางี้ดีกว่า แล้วทำไมลุงถึงได้มา
ความดีไงคนจังหวัดอ่างทองนี่ยอมรับผมอ่ะกู้ภัยเกณฑ์อันดับหนึ่งของจังหวัดอ่างทอง
ครับ
ที่ช่วยเหลือประชาชนผมไม่ได้รับเข็มที่ไปเช็คบางนาจากประเทศนะกู้ภัยคนเดียวในจังหวัดอ่างทอง
ภูมิใจนะภูมิใจ ครับ
ผมสามารถขอไปพระราชทานฟรีนะ
นี่ก็คือ ผมเรียกป่าช้าได้ไหมลุง
ได้
นะก็เป็นป่าช้าที่เวลาลุงทำผ่าศพ เด็กที่ตายทั้งกลมเสร็จแล้วก็มาฝังไว้ที่นี่แหละ
เนี่ยทั้งนั้นนะ
ครับ นี่ประมาณกี่ศพได้ลุงตอนนี้
ตอนนี้140
140แล้วฮะ ตั้งแต่ลุงทำมาเนี่ยนะใต้นี้มี 140ศพ
เฉพาะที่นี่นะที่อื่นไม่เกี่ยว
ครับผม โอ้โห แล้วลุงทำอะไรบ้างไหมตอนเอามาฝังเนี่ย
ที่
ครับผม อ๋อทำยังไงลุงตอนเอามาฝังเนี่ย
ก็มีทีมีของมีบอกเล่ามีทำน้ำมนต์รถ
อ๋อครับแล้วขุดลงไปลึกไหมฮะ
อะไรเงี้ย
ประมาณศอกหนึ่ง
ไม่ถึงด้วย
อ๋อไม่ถึงศอกครับผมเห็นลุงบอกว่าใต้เนี้ยฝังกลบมาแล้วทั้งหมด3ชั้นถูกไหม
3ชั้นเนี่ยมีชั้นที่ 3เนี่ย
ครับ นี่ชั้นที่3แล้วหมายถึงว่าคือชั้นแรกพอเต็มปุ๊บก็
เนี่ย
ถมไปเรื่อยๆ
เดี๋ยวก็ถมอีก
ครับ
ก็
แล้วผมมายืนนี้มันเป็นอะไรไหมลุง
เขาอยู่ที่ศาลหมดแล้ว
อ๋อเขาอยู่ที่ศาลหมดแล้ว
นี่จะมีแต่ร่างเฉยๆนั่นแหละ
ครับตรงนี้ก็เป็นสังขารเขา ฮะครับผมอ๋อเขาไปอยู่ที่ศาลหมดแล้วแล้วลุงต้องมีพิธีทำให้วิญญาณเขาไปอยู่ที่ศาลป่ะหรือเข้าไปเองเลย
ก็บอกละบอกอ่ะ
อ๋อครับผม
บอกอยู่นี่ประมาณ7 วันแล้วก็เดี๋ยวขึ้นศาลลูก
อ๋อครับผม
อยู่กับพี่เขานู่น
ทีนี้เรื่องราวของศาลนะลุงมันเกิดศาลมาได้ไงเยอะขึ้น
ศาลเนี่ยนะผมตอนนั้นมีฝังไม่กี่ศพหรอก
ครับ
นะแล้วก็พอเสร็จที่พระตายท้องกลมผ่า
อืม
หนึ่งอ่ะ นะที่ว่าดูที่ผายวอดเลยนะ
อืมฮะ
ก็ไปเข้าฝันคนกรุงเทพขอบ้าน
อ๋อ
เขามาสร้างให้
ครับ
จะมาผู้ซื้อศาลมาเรามาตั้งทำพิธีตั้ง แล้วพอเสร็จแล้ว ก็ไปเข้าฝันก็ คนทั้ง นครปฐมขอลูกกุมาร
อา
เขาก็มีตังค์
ครับ
เขาก็ทำให้40,000
แล้วนี่ที่มาของที่คนเข้ามาถวายชุดก็ดีของเล่นก็ดีขนมก็ดีมันเกิดมาได้ไงลุง
พวกนี้ ห้ามมาให้ครับผมเห็นผมว่านะ
เอาเหรอครับ
ผมไม่ให้มาให้ถามว่าเขาทำอะไรให้มั่ง
อา
คนที่มาให้ต้องขอเขาแล้วนะสำเร็จแล้วถึงมาให้
อย่างบางทีคนเขาแบบผ่านไปผ่านมาเขาอาจจะรู้สึกว่าอยากให้น้องอยากให้เด็กอย่างนี้ไม่ได้เหรอ
ไม่ต้องไปกินของเขาลูกเรายังไม่ช่วยเขาเลยไปกินของเขาทำไมมันเป็นกรรมนะลูกนะเราไปใช้เวรเขาอีก
ยังไง อ๋อ
พอกินของเขาก็ต้องทำให้เขานี่เราทำให้เขาแล้วเรากินเนี่ยมันหมดเวรไม่มีเวรกรรม
เข้าใจเพราะมันเหมือนตอบแทนกัน ครับเพราะฉะนั้นของที่เอามานี่คือคนที่เขาสำเร็จแล้วแล้วเขามามอบเป็น
สำเร็จแล้วทั้งนั้น มามอบให้
ขอบคุณนะว่างั้นเถอะโอ้นี่เยอะขนาดนี้เลยนะ
โอ้โหเผาทิ้งไม่รู้เท่าไหร่
เหรอ แล้วทำไมลุงไม่ให้คนอื่นต่อไปอ่ะ
ลองใครลองไปเล่นสิเอาไปกลับมาคืนนะ
อ๋อไม่ได้ไม่ได้
ขนมข้าวต้มกินได้ไหนกินไป
อืม
แมวกินทั้งตายหรือหมากินก็ตาย
เหรอฮะต้องขอเรื่องอะไรลุงส่วนใหญ่
ก็แล้วแต่ทุกเรื่องข้าวต้ม
แล้วเนี่ยวันนี้ผมเอานมมาด้วยนะเอาขนมมาด้วยแล้วผมเอามาไหว้ได้ไหมอย่างเงี้ยเอามาให้น้องได้ไหม
แล้วสำเร็จยัง
ยังไม่ได้ขออะไรเขาเลยไง
แล้วมาถ่ายทำเนี่ยมันจะสำเร็จไหม
อ๋อนี่เนี่ยอธิษฐานไปแล้ว
แล้ว
แต่ตอนนี้ยังไม่รู้ไงว่าสำเร็จไหม
เอาแล้วไม่สำเร็จแล้วคุณจะให้เขาได้ไงจริงๆอ่ะผมไม่อยากให้หรอก
ยังไม่ต้องให้ใช่ไหมก็คือเดี๋ยวสำเร็จแล้วค่อยกลับมาให้
สำเร็จแล้วค่อยให้
เดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะได้กลับมาอีกรอบมาขอบคุณน้องเขาไหม
ถามว่าที่ไปสำเร็จหมดทุกคนนะ
ครับ
ตอนแรกผมเตรียมขนมนม แล้วก็ตั้งใจจะมาอ่านนิทานให้เด็กๆที่ป่าช้าฟัง แต่ลุงสนมบอกว่าหากนำของมาให้น้อง โดยที่ยังไม่ได้ขอ หรือว่าบนอะไรไว้ ลุงสนมบอกว่าไม่อยากให้เอามาให้ครับ เพราะว่าไม่อย่างนั้นจะกลายเป็นบุญคุณเป็นกรรมต่อกัน เพราะทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกนี้ไม่มีอะไรที่ได้มาฟรีๆทุกอย่างล้วนแล้วแต่ต้องแลกเปลี่ยนกันเสมอครับ
จะบอกกับลูกเพจว่าจริงๆแล้ววันนี้ผมเตรียมขนมนะแล้วก็เตรียมนมมาให้น้องๆด้วยนะครับแต่ว่าหลังจากคุยกับลุงหนมเนี่ยลุงหนมบอกว่ายังไม่อยากให้ตอนนี้ อยากให้ไปขอก่อนว่าอยากจะได้อะไรก็ขอไปแล้วถ้าได้เนี่ยค่อยเอากลับมาให้เขานี่นะผมก็เตรียมนมมาเลยนมผงเอามาชง มีน้ำร้อนต้มสุกมาแล้วนะครับ มีขนมมีขวดนมนะครับเจลลี่ผลไม้แล้วก็เตรียมหนังสือนิทานเนี่ยกะจะมาอ่านให้เขาฟังด้วย ก็อย่างที่ลุงหนมบอกครับให้มาอธิษฐานขอก่อนว่าอยากจะได้อะไรบอกเขาไปเลย แล้วเดี๋ยวสมหวังแล้วก็กลับมาเอาของมาให้เขามาขอบคุณเขาของเล่นอะไรก็ตามแต่ที่เราคิดว่าเด็กชอบ ผมก็จะบอกกับลูกเพจตรงนี้เลยผมขอน้องกุมารกุมารีไปแล้วว่าหลังจากที่คลิปเนี้ยอีจันพิศวงตอนลุงสนมมือผ่าศพเด็กตายทั้งกลมเนี่ยออกไปแล้วขอให้มีคนดู ไม่ต่ำกว่า1 ล้านวิวเดี๋ยวมาดูกันว่า จะมีคนดูไม่ต่ำกว่าล้านหนึ่งไหมแล้วผมจะได้กลับมาเอาขนมพวกนี้มาให้น้องหรือเปล่า นะครับอันนี้เดี๋ยวก็ต้องเอากลับไปบ้านนะครับ ปีนี้ลุงหนมอายุเท่าไหร่แล้วฮะเนี่ย
น้องกะที่เท่าไหร่
น่าจะสัก67ถึงไหม
เมษาเนี่ย80
อู้จริงเหรอฮะ
2487นะเกิดนะ
ลุงยังเดินแข็งแรงยังผ่าศพอยู่ได้ทุกวันนี้ถูกไหมฮะแต่ลุงยังแข็งแรงนะยังเดินไม่ต้องใช้ไม้เท้าอะไรเลยอ่ะผมว่าเหมือนงานที่ลุงทำก็ออกกำลังกายไปด้วยในตัวป่ะลุงต้องใช้ร่างกายนะ
มัน ก็ทำโน่นทำนี่ผมไม่หยุดนะสร้างโน่นสร้างนี่
อย่างวันไหนถ้าไม่มีศพเข้ามาผ่าลุงทำอะไรอ่ะ
ก็น่าจะต้นไม้มั่งบางทีวัดทำอะไรก็มาช่วย
แล้วย้อนไปลุงผมเคยได้ยินมาว่าเมื่อก่อนตอนวัยรุ่นอ่ะลุงเป็นนักเลงด้วยใช่ป่ะ
ก็ เลย คนแถวเนี้ยนะ
ครับ
เขาบอกพอผมเข้ามาเนี่ยเข้าบ้านแล้ว
เขามองกันอย่างนั้นเลยเหรอ
ประตูยังปิดเลยบ้านใครก็เข้าไปเหยียบไม่ได้ผมพอใจอะไรผมเอาอ่ะ
คือเกเรว่างั้นเถอะ
โอ้โหสุดๆผู้หญิงนี่ไปขาย20 บาทนะชุดไปสาวๆนะ
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่เนี่ย
อายุ78พอเสร็จแล้วก็เละเทะเปิดซ่องเนี่ย
ครับ
3 บาท 2 บาทต้องก้อนไปพอใจต่อยแม่งร่วงสะพานมันมีสะพานเดินอ่ะ ทิ้งแม่งทิ้งเลย
ฮะคือเรียกว่าสุดเลยแหละ
สุด
แล้วมันมาเปลี่ยนตอนไหน
ๆเปลี่ยนตอนที่หนีตำรวจเนี่ยฆ่าพวกตายไปคนยิงที่ซ่องเลย
มัน แล้วหนีไปไหนอะลุงตอนนั้น
ก็ไปเนี่ยเปิดไปด้วยไปถึงจันทร์นะไปหยุดวัดบางสุรสนะจันคงอ่ะ
จากอ่างทองเนี่ยนะไปถึงจันทบุรี
ผมเดินไปเป็นเดือน
ทำไมถึงเลือกไปทางจันทร์นะลุงทำไม
ก็มันก็เดินไปส่ง
นะ
สายดาบหน้า
พอไปถึงจันทร์แล้วไงต่อลุง
ก็เรียนอยู่ปีกว่า
ลุงก็เรียนอยู่ปีนึงแล้วกลับมาอ่างทองนะ
ไม่กลับไปต่อก็ไปเรียนวิชาไอ้เรื่อง ของเนี่ย
ไปต่อนี่ไปไหนอะลุง
ไปสุรินทร์
จากจันทบุรีไปสุรินทร์เรียนนี่คือลุงก็เรียนตำราเขมรถูกไหม
ไปสุรินทร์ ตาลาก็ไม่เห็นผมยังได้ลูกการร้องกับลูกอาจารย์เสียบอกกูไม่มีอะไรให้มึงนะเนี่ยติดตัวไป
ครับ
มึงก็ไปช่วยเหลือคนห้ามไปเรียกเงินเรียกทองเขานะทุกคนห้ามเด็ดขาด ผมถึงเรียกใครไม่ได้
เนี่ย มันถึงศักดิ์สิทธิ์ไงมันถึงไม่เสื่อม ลุงอยู่นานไหมถึงกลับมาอ่างทองอีกรอบนะ
ปีกว่า
ทำไมถึงเลือกกลับมาอ่างทองอ่ะ
ก็กลับบ้านอยู่บ้านแม่ต้มเหล้าแม่ต้มเหล้าขายเหล้าเถื่อนขายนะลำบากมากจน
ฟังมาขนาดนี้ผมอยากรู้ ลุงไปเรียนวิชา ผ่าศพตายทั้งกลมจากไหนคือสัปเหร่อผมพอรู้นะมันคงเป็นการถ่ายทอดจากคนสู่คนมากเลยใช่ไหม
อาจารย์ชวนไปดูฝาโลงอ่ะไปลองลูกมาดูที่โรงดิ
ตอนนี้เหรอตรงไหนลุง สติกเกอร์สีดำๆนะลุงนะตัวหนังสือสีเหลืองถูกไหม
มอบไปใครอุทิศให้ใคร
อุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรอาจารย์ชวนแก้วมีสี
นั่นแหละ
อ๋อนี่คืออาจารย์ของลุงหนมเหรอ
นั่นแหละ
ลำดับชื่อแรกเนี่ยที่มีความสำคัญคืออาจารย์ชวนแก้วมีสีอ่ะเดี๋ยวไปคุยกันต่อ แล้วลุงรู้จักอาจารย์ชวนได้ไงฮะ
เป็นญาติกัน
แล้วอาจารย์ชวนแกสอนอะไรให้ลุงบ้างอะตอนสอนเนี่ย
ทุกเรื่อง คือไปนั่งเป็นวันไปเรียนวิชาไปนั่งท่องมาแล้วก็กลับ แล้วพอเสร็จไปท่องต่อไม่ใช่ว่าไปถึงเขียนไม่มี ตำราไม่มีเขียนถ้าใครบอกมีตำราเขียนคนนั้นไม่ใช่คนหรอก
หมายถึงว่าวิชาสัปเหร่อเนี่ยไม่มีตำราเรียนเพราะอะไรอะลุง
ไม่มี ต่างคนต่างวิชาวิชาใครจะเก่งไม่เก่งคือปากต่อปาก
เพราะฉะนั้นวิชาสัปเหร่อนี่ไม่มีตำราเรียนต้องถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่นเท่านั้น
ต้องถ่ายทอดรุ่นต่อรุ่นต่อรุ่น
แล้วก็อยู่ที่ว่าใครจะไปเจออาจารย์เก่งไม่เก่งถูกไหม
เก่งไม่เก่ง
ครับ นะ
แต่ผมมาลองได้มาปะทะผมให้แน่มา
ครับ ในความเชื่อของสัปเหร่อเนี่ยนะการเผาศพตายทั้งกลมโดยที่ไม่มีความรู้ไม่มีวิชาเนี่ยมันจะส่งผลอะไรฮะ
มันก็เดี๋ยวก็ดู คนนั้นอ่ะเดี๋ยวก็ย่อยไปเองเดี๋ยวก็เป็นโน่นเป็นนี่เดี๋ยวก็ว่า
หมายถึงตัวสัปเหร่อถูกไหม
ตัวสัปเหร่อ
ครับผม
บ้าบ้าบอยิ่งไม่ได้เรียนมาด้วยนะมันเข้าตัวนะมันงานอมงคลนะ งานถ้าพวกนี้นะทำดีเสมอตัวทำชั่วเข้าตัวเลย
ครับ
แล้วคุณไปเจอศพบางทีคุณไม่รู้ว่าศพเนี่ยท้องบางทีเดือนสองเดือนนะมันก็ท้องแล้ว
ซึ่งในทางความเชื่อก็นับแล้วว่าเป็นหนึ่งชีวิตเกิดขึ้นมาแล้ว
นับ หนึ่งชีวิต
มีผลเหมือนกัน
มีผลเหมือนกันทั้งหมด
แล้วผลในการที่แท้งเนี่ยลุงมันติดตามตัวไปขนาดไหนอะ
มันเด็กมันเกาะไปเลยว่าพระเจ้าที่ไหนก็เอาไม่ออก คุณไปสร้างโบสถ์ทั้งหลังก็ไม่หาย
เพราะอะไรอะ
มันเกาะตัวแล้วทำบุญก็ไม่ถึง แล้วยิ่งคุณมีลูกมีหลานนะยิ่งหนัก ไอ้คนที่ได้กินอย่างดีแต่คนที่ เนี่ย
ที่ตายไป
ไม่ได้กินเลย
ครับ
คุณไม่เคยนึกถึงเขาเลยแล้วมันจะเริ่มมีอาการค่อยๆย่อยแล้วจะ ปวดคอปวดหลังปวดเอวปวดขาจะเข้าเดินไม่ได้
ที่เขาบอกว่าเข้าตัว เป็นผลกรรมอะไรอย่างนี้นะลุงนะ
นะ บางคนจะเห็นเด็กตามหลังขึ้นคอขี้คอ
ถ้าหนักหน่อยก็อย่างนั้นเลยคนอื่นเห็นนะเจ้าตัวไม่เห็น
คนอื่น คนตัวไม่รู้หรอก
แล้วก็เกาะอยู่อย่างนั้นเนี่ยเหรอฮะ
มาถึงที่ผมนี่ วันนี้ต้องหายวันนี้
ครับ ถ้ามาหาลุงนี่ ดีขึ้น หาย
ไม่ดีต้องให้หายที่ไม่ดียังไงต้องให้หาย
แล้วลุงทำยังไง
อาบน้ำมนต์ น้ำมนต์ที่อื่นก็อาบกันคนละเที่ยว
ครับ
แต่ที่ผมนี่อาบ6 เที่ยวเช้า3บ่าย3เช้าจะไล่ออก พอบ่ายจะเริ่ม รักษา จากแค่นี้ไปแค่นี้แค่นี้ ให้เห็นทันเดือนเลย
ครับแล้วอาบครั้งเดียวหายเลยไหมหรือว่าต้องมาต่อเนื่องฮะ
หาย เราก็มาอาบบ่อยๆยิ่งดีเสริมบารมียิ่งเสริมยิ่งเขามากันจากเชียงใหม่ลำปางที่ไหนก็มาอาบ
อ๋อครับ ครับลุงบอกเสริมบารมีหมายถึงว่าคนที่ไม่ได้อาจจะมีปัญหาเรื่องแท้งหรือโดนของก็มาอาบได้อย่างเงี้ยฮะ
ได้ทุกอย่าง
อ๋อเหรอครับส่งเสริมความเป็นสิริมงคล
ของอ่ะคุณไม่รู้มันโดนยังไงหรอก
ครับ
อย่างคุณขับรถมาเนี่ย โอ้โหปวดเยี่ยวจัง ไม่มีคนคุณจอดรถแล้วลงเยี่ยวเลยข้างทางแล้วตรงนั้นถามว่ามีอะไรมั่ง
เราไม่รู้ไง
ไม่รู้บางทีมีจอมปลวก
แต่ ผมทำบ่อยนะเวลาผมไปถ่ายรายการไปเข้าป่าแต่ผมจะยกมือไหว้ก่อนอันนี้ช่วยได้ไหม
อันน่ะ มันก็ได้ 20%
รู้เหรอ
ก็คุณเยี่ยวรถหน้าผมแล้วคุณไหวผมก็ผมเยี่ยวคนรถคุณบ้างมาเดี๋ยวผมไหว้100 เที่ยวเลย
เห็นภาพเห็นภาพ นั่งนะ
นอน
นอนเลยเหรอ
ไปต้องพูด
เอาหัวทางนี้ใช่ไหม
พอได้ยินลุงสนมพูดแล้วผมก็เห็นภาพตามครับเพราะว่าเราไม่สามารถรู้ได้เลยว่าผลจากการกระทำของเราทั้งที่ตั้งใจก็ดีไม่ตั้งใจก็ดีจะมีผลอะไรตามมาทีหลังผมจึงตัดสินใจเข้าพิธีอาบน้ำมนต์ล้างอาถรรพ์กับลุงสนมโดยมีมีดตะปู7ป่าช้าที่ลุงสนมใช้ผ่าศพตายทั้งกลมเป็นสื่อในการทำพิธีครับ หลังจากที่ผมนอนบนอ่างที่ลุงสนมใช้ทำงานผ่าศพตายทั้งกลมเพื่อเอาเด็กออก ลุงสนมก็ออกจากห้องดอกแก้วไป ผมไม่รู้เลยว่าเวลาผ่านไปนานขนาดไหนแต่สิ่งที่ผมรู้สึกได้ก็คือความสงบและความปลงในสังขารว่าที่สุดแล้วคนเราสังขารของเราก็ต้องมาจบลงบนอ่างชันสูตรศพแบบนี้ไม่ที่ใดก็ที่หนึ่งครับ เมื่อลุงสนมเข้ามาก็ไม่ได้พูดอะไรกับผมครับ ลุงเริ่มต้นด้วยการนำผ้าขาวมาห่มคลุมร่างกายของผม หลังจากนั้นผมรู้สึกเพียงแค่มีมีดมาลูบสัมผัสที่ตัวของผมตลอดร่างกาย ยอมรับเลยครับว่าตอนนั้นทั้งตื่นเต้นทั้งรู้สึกกลัว พอถึงเวลาที่เปิดผ้าออกมาลุงสนมให้ผมดื่มน้ำมนต์เข้าไปให้เยอะที่สุดจากนั้นนำน้ำมนต์มาราดลงบนหัวของผม แล้วลุงสนม ก็ใช้มีดตะปู7ป่าช้าขูดไปทั่วร่างกายของผมโดยเริ่มที่หัว ใบหน้า ลำตัว แขน ขาและเท้า พูดได้เลยครับว่าไม่มีส่วนไหนในร่างกายของผมที่ไม่ผ่านการสัมผัสคมของมีดตะปู7ป่าช้าที่ผ่านการผ่าศพตายทั้งกลมมาแล้วนับไม่ถ้วนครับ ความรู้สึกของผมตอนที่โดนคมมีดสัมผัสไปทั่วร่างกายยอมรับเลยครับว่าเจ็บ และรู้สึกแสบแต่ใจก็คิดว่า เราต้องอดทนเพราะลุงสนมอุตส่าห์ทำพิธีให้เรา เราต้องให้เกียรติลุงสนม ในความศรัทธาที่มีต่อลุงสนม และอีกใจหนึ่งผมก็คิดว่าความเจ็บปวดครั้งนี้ คงจะเปรียบได้กับความเจ็บปวดที่เราจะต้องทดแทนให้กับเจ้ากรรมนายเวรที่เราอาจจะเคยได้ทำให้ใครเขารู้สึกเจ็บปวดเอาไว้ นั่นคือสิ่งที่ผมคิดตลอดการทำพิธีในครั้งนี้ครับ หลังจากเสร็จพิธีอาบน้ำมนต์ล้างอาถรรพ์แล้วเดี๋ยวไปติดตามกันต่อครับว่าจะเกิดอะไรขึ้น
แต่ปกติเนี่ยลุงจะทำพิธีข้างนอกถูกไหมฮะตรงลานนี้
ข้างนอก
ครับแล้วทำไมวันนี้พาผมไปทำด้านในห้อง
ก็มันถือว่าให้มันดีให้มันสุดยอด
อ๋อครับ ซึ่งปกตินี่โอกาสจะเข้าไปทำข้างในไม่มี
น้อยคนผมไม่ทำให้หรอกคนจะมาอาบไปเที่ยวนั้นจริงๆอ่ะ
ครับอาจจะเป็นลูกศิษย์ลูกหาที่มากันบ่อยๆลุงหนมอย่างการที่ลุงหนมทำพิธีเมื่อสักครู่เนี่ย คือการที่เอามีดขูดนี่คือเป็นการบ่งบอกถึงอะไรฮะ
เอาของสกปรกข้างในออกหมดเรียกออกหมด
อ๋อ
น้ำมนต์มันไล่ออกมาแล้วเอาออกหมดขูดทิ้งเลย
ครับ ครับ
แล้วไม่มีเข้ามาแล้วเดี๋ยวเหงื่อจะออกทั้งตัว
ฮะ
ออกทั่วตัวเลยไม่ออกเฉพาะตรงนู้นตรงนี้อ่ะ
ครับ
มันจะออกเพราะที่เม็ดที่ออกเนี่ยเหงื่อมันจะออก
อย่างตอนเวลาที่ลุงหนมขูดเนี่ย โอกาสที่จะขูดเกิดแผลมีไหมไม่มี
ไม่มีอ่ะ คืนนี้นอนยังตายเลยไปโดนอะไรมา
ไม่โดนไม่โดนอะไร
ไม่โดนยังไง
ทำไมอ่ะ
โธ่ขึ้นทั้งตัว
อ๋อไอ้แดงๆเนี่ย
เม็ดทั้งนั้นนะไม่ใช่ว่าแดงๆอ่ะเนี่ยมองมันเนี่ย เห็นไหม
จุดๆๆนั่น
เม็ดทั้งนั้นเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
อ๋อ
แล้วเดี๋ยวหายหมด
ลุงอยู่ที่นี่มากี่ปีอะ
ผมเกิดที่นี่จะตั้งที่นี่มา43
ครับ
ปีแล้ว
ก่อนที่จะลุงมาอยู่ที่เนี่ยที่นี่ก็เป็นป่าช้ามาก่อนไหม
ป่าช้าตรงนี้ตรงข้างๆเนี่ยใต้เนี่ยเตาที่เผาผีสมัยเก่าอ่ะยังอยู่ผมไม่ได้รื้อ
อ๋อ ใต้บ้านเนี่ยแหละ
ใต้เนี่ยผมถมดินทับไปถมดินไป200 กว่าเที่ยว
ครับแต่ว่าที่นี่ไม่ได้เป็นวัดมาก่อน
วัด
อ๋อเป็นวัดมาก่อน
ที่วัดเนี่ยแล้วก็ไม่มีใครมายุ่งกับผม
ครับ
วัดวาอารามเมื่อคนในหมู่บ้านก็ไม่เคย ผมก็ไม่เคยรบกวนใคร
ครับ
มีจะช่วยเหลือเขา
จริงๆแล้วผมมองงี้นะลุงอาชีพสัปเหร่อเนี่ยเป็นอาชีพที่บางทีคนอาจจะมองข้ามไปแต่สุดท้าย วาระสุดท้ายที่คนใกล้ตัวคุณพ่อแม่หรืออะไรก็ตามแต่คนที่คุณรัก มาคุณต้องพึ่งสัปเหร่อเพราะสัปเหร่อเป็นคนเดียวที่จะพาดวงวิญญาณของคนที่คุณรักไปสู่สุคติถูกไหมครับ
แล้วผมไม่เคยเรียกร้องว่าศพนี้500 1,000 200 300ให้ก็ให้ไม่ให้ผมก็ไม่เคยสนใจตรงนั้น
ครับ
40 กว่าปีผมทำมาไม่เคยในจังหวัดอ่างทองเนี่ย
อืม
ผมทำงานกู้ภัยด้วยนะผมเก็บศพเก็บอะไรทำอะไรเนี่ย ผมเคยเรียกเงินเรื่องทองใครมั่งไม่มีไปส่งศพในจังหวัดอ่างทองนี่ฟรีทั้งหมด
อืม อืมครับคนแถวนี้เขารู้กันดี
รับส่ง ตอนเนี้ยก็ในจังหวัดอ่างทองก็มีที่เนี่ยที่แจกลูกหีบอ่ะใครมาเอาได้เลยฟรี
ครับ แล้วมีดอ่ะมีดที่ลุงใช้ผ่า มีที่มาไงฮะ
ไม่ก็อาจารย์มาเนี่ยผมคนที่ 4อาจารย์คนที่3ผมรับมาก็40-50
ครับ
ปีอันเนี้ย
มีดเขาทำมาจากอะไรลุงเคยถามอาจารย์ไหม
ตะปูเจ็ดภาษาเมื่อก่อนมันใหญ่เดี๋ยวนี้เหลือนิดเดียว
ลุงและการทำอย่างเงี้ย ดวงวิญญาณของเด็กทารกอ่ะเขาจะถือว่าเขาได้ไปในสู่ภพภูมิที่ดีไหม
คือตรงนี้นะผมจะพูดให้ฟังผมทำเนี่ย
ครับ
ก็เหมือนหมอที่คุณหมอทำ คุณคลอดลูกมาเด็กไม่สมประกอบหมอเขาไม่อบ คุณกลับบ้านหมอเขาดูแล
ครับผม
นี่เหมือนกันนี่ตายเราไว้ที่นี่เขาหมดเวรหมดกรรมเกิดผมไม่สะกดไม่อะไรทั้งสิ้น
ครับผม
ก็อยู่กันแบบพ่อแม่ช่วยเหลือเขาเพราะอยู่นี่เพราะช่วยเหลือเขาช่วยเหลือเขาที่จะช่วยได้
ครับ เข้าใจคนเดือดร้อนมาสมมติว่าโรงพยาบาลไม่ผ่าผมกำลังคิดถ้าเป็นตัวผมนะมันทุกข์ใจนะแล้วเราคนสมัยใหม่บางทีบางคนก็ไม่เชื่อเรื่องพวกนี้บางคนก็เชื่อแต่เชื่อแล้วไปหาที่ไหนล่ะแล้วเขาจะทำให้ไหมหรือยังไงมันไม่มีความรู้เรื่องพวกนี้เลย
ไม่ต้องกลัวที่มาที่นี่นะ
ครับ
ดึกดื่นเที่ยงคืนตอนไหนผมก็ผ่าให้
นี่ช่วยคนจริงๆนะ
ผมซื้อมันไปดูของเต็มเสื้อผ้าอะไรต่ออะไรไม่ผมหมดทุกอย่างของเด็กคนขึ้นมาเนี่ยเลือดเข้าตานะ
ครับ
ผมจะเรียกหมื่นสองหมื่นเขาต้องให้
เขาก็เต็มใจให้ด้วยลุง
เต็มแล้วว่าเท่าไหร่บอกเอ้ผมไม่ได้รับจ้างนะ
เท่าไหร่ ขอให้ลุงทำให้ผมหน่อยอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นแหละ
บางทีถามว่าค่าถามบอกหากว่าคุณคิดอย่างนั้นคุณไปทำที่อื่นผมบอกงั้นเลย
ครับ
ผมไม่ทำให้หรอก
เพราะว่าจุดยืนของลุงไม่ได้เป็นอย่างนั้นคือไม่ได้มาเรียกร้องขอเงินขออะไร
ไม่เอา ข้าวปลานาเกลือไม่มีกินที่นี่ไม่ต้องกลัว
ครับ
มีกาแฟมีกินอ่ะกินจะไปกินกาแฟชงอ่ะมีทุกอย่าง
ครับเห็นลุงบอกว่าบางคนมาต้องมาค้างคืนมีห้องให้นอนด้วย
ค้างคืนมีห้องให้นอน
แล้วอย่างเงี้ยลุงคนที่สมมติว่าโรงพยาบาลเขาไม่ผ่าแล้วเขาไม่รู้จักลุงอย่างเงี้ยขั้นตอนในการไปฌาปนกิจศพทำไง
ก็แล้วแต่เขาไปไม่เดี๋ยวเขาก็ติดต่อทางกู้ภัยทุกจังหวัดเขาจะรู้ว่ามาที่นี่มีที่นี่เดียวในประเทศไทย
คือในวงการกู้ภัยเนี่ยทั่วประเทศไทยไม่ว่าจะเหนือกลางอีสานใต้อะไรก็ตามแต่ถ้ามีคนที่ตายทั้งกลมแล้วต้องการจะผ่าเอาเด็กออกเขาจะบอกมาหาลุงสนมเลยที่วิเศษชัยชาญอ่างทองเนี่ยนะตอนเนี้ยลุงปัจจุบันเนี้ยถ้าสัปเหร่อที่ผ่าศพตายทั้งกลมเนี่ยเหลือลุงคนสุดท้ายในประเทศไทยไหม
พูดได้เลยว่า เป็นคนสุดท้ายของประเทศไทยลูกน้องเป็นร้อยเรียนไม่ได้ทุกคน
ทำไมอะลุง
ไม่กล้า
เอ้าก็เขามาเป็นสัปเหร่อเขาก็ต้องมีความกล้าเป็นที่ตั้งมาก่อนไม่ใช่เหรอ
ทุกเรื่องอะรูปเสียงกลิ่นรสต้องละหมด
ไม่ใช่ว่ากล้าท่องตำราได้แต่คือการปฏิบัติตนอะแต่มันมีบางอย่างที่ต้องละต้องทำมันมีความยากตรงนี้แหละ มันไม่ใช่แค่ว่าเฮ้ยทำได้รู้วิชารู้ขั้นตอน
บางคน ท่องไปได้ครึ่งเดียวเลิก
สมมติถ้าวันข้างหน้าลุงเกิดไม่อยู่แล้วอะ แล้วเหลือลุงหนมเป็นคนสุดท้ายในประเทศไทยอะคนที่เกิดอนาคตแบบเกิดจะต้องผ่าศพตายทั้งกลมเขาทำไง
ก็ไม่รู้ก็แล้วแต่ตรงนั้น ก็แก้ไขกันเอา
ครับ
ผมมักผมพูดได้ผมก็ว่าเมื่อผ่าไม่ได้ก็ไปฝังไว้ก่อน
ฝังแม่ฝังลูกพร้อมกันเนี่ย
พร้อมกันแล้วพอเสร็จแล้วปีมันจะย่อยหมดเหลือที่กระดูก
แล้วถึงค่อยเอาไปทำพิธีฌาปนกิจ
ไม่ผิดเพราะกระดูกเด็กมันกระดูกกระดูกเขียด
ครับผม
มันตีเดียวก็หมดแล้ว
ครับ
ย่อยหมดแล้ว
เพราะฉะนั้นแปลว่ามีอีกหนึ่งวิธีคือถ้าโบราณเนี่ยเขาจะเอาคนตายทั้งกลมไปฝังไว้ก่อนปีหนึ่ง
ฝัง
ลุง ผมมองงี้นะ ลุงเนี่ยเป็นคนพิศวง คือความพิศวงของผมในที่นี้ผมหมายถึงว่าอาชีพที่ลุงทำ หนึ่งสัปเหร่อคนก็ไม่อยากทำอยู่แล้วแล้วยิ่งลุงเป็นสัปเหร่อผ่าศพตายทั้งกลมมันมีเรื่องของความน่ากลัวความเชื่อที่ทำไม่ดีจะเข้าตัวหรืออะไรก็ตามแต่สิ่งที่ผมพิศวงคือทำไมลุงอายุขนาดนี้ลุงยังทำอาชีพนี้มาอย่างต่อเนื่องแล้วก็ไม่คิดที่จะเลิกเลย
คือผมถือว่าผมเรียนมาแล้วครูบาอาจารย์อยู่หลังก็ได้เห็นว่าเราทำจริงนะเราจะช่วยเหลือจนกระทั่งเดินไปไม่ไหวแล้วเมื่อกูไปไม่ไหวกูจะหยุด
จนวันที่มันไม่สามารถมีแรงที่จะเอามือกรีด
ได้
ศพแล้ว
อะไร
หรือเดินไม่ไหวแล้วถึงจะเลิก
ยังไงผมก็ยังอยู่อย่างเงี้ย
ลุงสนมคือสัปเหร่อผ่าศพตายทั้งกลมคนสุดท้ายของประเทศไทยที่ทำอย่างถูกต้องตามหลักกฎหมายและศาสตร์พิธีกรรมความเชื่อครับ และยังเป็นที่ยอมรับของพี่น้องชาวกู้ภัยที่มักจะนำร่างของผู้เสียชีวิตตายทั้งกลมมาให้ลุงสนมผ่าเพื่อที่จะนำเด็กออกก่อนที่จะนำร่างของแม่ไปทำพิธีฌาปนกิจตามหลักศาสนาต่อไป ซึ่งในปัจจุบันนี้ก็ยังหาลูกศิษย์ที่จะมาสืบทอดวิชาต่อจากลุงสนมไม่ได้เพราะว่านอกจากผู้ที่จะมาเป็นสัปเหร่อผ่าศพตายทั้งกลมจะต้องมีความกล้าเป็นที่ตั้งแล้วลุงสนมบอกว่าเจ้าตัวยังจะต้องถือศีลลดละเลิกในรูปรสกลิ่นและเสียงอีกด้วย และในเร็ววันนี้ครับผมจะกลับไปเพื่อจะนำขนมไปให้น้องๆกว่า140ดวงวิญญาณที่ศาลกุมารกุมารีที่ผมได้กล่าวขอด้วยวาจาเอาไว้ว่าถ้าหากอีจันพิศวงตอนลุงสนมสัปเหร่อศพเด็กได้ออกสู่สายตาของลูกเพจแล้ว ขอให้มียอดวิวไม่ต่ำกว่า1ล้านวิวซึ่งยอดวิวใน EP ที่1สามารถขึ้นไปแตะ1ล้านวิวได้ในเวลาเพียงแค่4วันเท่านั้น ส่วน EP ที่2ก็มียอดวิวสูงถึง1,400,000 วิวในเวลาไม่นานครับ รวม2 EP ยอดวิวก็พุ่งทะลุไปถึง2,400,000 วิวแล้วครับ แล้วไปติดตามภาพบรรยากาศการกลับไปขอบคุณน้องๆกุมารกุมารีที่บ้านลุงสนมกันครับ